น้องปีใหม่ในวัย ห้า ขวบ สวยออร่าเปล่งปลั่งมากๆค่ะ สำหรับน้องปีใหม่เอเวอรินเตชะณรงค์ ลูกสาวคนสวยของแม่แอฟทักษอร และอดีตสามีอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ สาวน้อยคนนี้อายุ ห้า ปีกว่าแล้วล่ะค่ะ ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตมาก็ยิ่งสวยมากๆ ตั้งแต่แรกเกิดน้องปีใหม่โดนชาวโซเชียลบูลลี่หนักมากค่ะ ในเรื่องของหน้าตาหลายคนมองว่าเป็นถึงลูกนางเอกดัง แต่กลับไม่น่ารัก ซึ่งบรรดาแฟนคลับก็แห่ส่งกำลังใจกันเป็นจำนวนมากค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่ปี ตอนนี้น้องปีใหม่เขาสวยขึ้นมากล่ะค่ะ แถมดูดีมีออร่าเปล่งปลั่ง และมีกิริยามารยาทเรียบร้อยตามรอยคุณแม่แอฟเต็มๆล่ะค่ะ ใครที่เคยบูลลี่เคยบอกว่าน้องไม่น่ารัก ต้องมาดูกันใหม่นะจ๊ะ เพราะว่าสาวน้อยคนนี้ตอนนี้ยิ่งโต เขาก็ยิ่งสวยแถมน่ารักมากๆอีกด้วยค่ะ มาชมภาพความน่ารักของน้องปีใหม่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ